ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็อยู่ที่เขื่อนทับเสลานะครับ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของเขื่อนนะครับถ้าเราวิ่งเข้ามา ในเส้นทาง เข้ามาเขื่อนนะครับมันก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ มันเป็นท่าเรืออ่างห้วยดงนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมา เที่ยวมาพักผ่อนนะครับ วันนี้ว่าจะทำน้ำผึ้งโซดามะนาวนะครับก็จะใช้ มะม่วงหาวมะนาวโหในการทำสีมันนะครับเรามาดูกันว่า มันจะออกมายังไงนะครับ ผมก็จะอุ่นน้ำหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อว่าที่จะ ละลายน้ำผึ้งนะครับ เพราะน้ำผึ้ง ถ้าโดน น้ำธรรมดามันก็จะไม่ค่อยละลายเท่าไหร่นะครับก็จะ อุ่นหน่อยหนึ่งนะครับ บรรยากาศฝั่ง เขื่อนทับเสลานะครับฝั่งนี้นะครับก็ ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับถ้าเรามาจากทางเข้านะครับ มันก็ จะมีชาวบ้านนะครับมาหาปลานะครับตาม ริมน้ำนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ ถ้าคนไหน สนใจมา อยากพักผ่อนมาอุทัยธานีแล้วนะครับก็ ผมว่าก็อีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ ได้มา ท่องเที่ยวนะครับมาพักผ่อน วันนี้ผมก็มากาง เต็นท์นะครับกางเต็นท์แล้วก็ นั่ง พักผ่อน โชคดีนะครับวันนี้ อากาศ มืดครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับทำให้ ไม่ร้อนมากนะครับ เขื่อนทับเสลานะครับเป็นเขื่อนที่ สร้างขึ้นนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2525 นะครับถึงพ.ศ. 2528 นะครับ ก็ประมาณ40กว่าปีแล้วนะครับ เป็นเขื่อนดินนะครับ มีความยาว 4,270 เมตรนะครับหรือว่ามีความยาวประมาณ4กิโลนะครับ มีความสูงประมาณ30เมตรนะครับ แล้วก็ปริมาณกักเก็บน้ำสูงสุดนะครับ 197.6 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เป็นเขื่อนที่กักเก็บน้ำนะครับไว้ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ในช่วงปริมาณในช่วงหน้าฝนนะครับก็ ปริมาณน้ำที่จะช่วย ชาวไร่ชาวนานะครับก็ประมาณ 100,000 กว่าไร่นะครับแล้วก็ในช่วงฤดูแล้งนะครับก็จะ ปล่อยน้ำช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ก็กินพื้นที่ประมาณ 24,000 กว่าไร่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับเห็นเขาสร้าง ทาง เรียกว่าทางระบายน้ำนะครับยาวไปถึง ทับทันนะครับเขื่อนวังร่มเกล้านะครับอำเภอทับทันนะครับ ซึ่งขยายเส้นทางน้ำนะครับ ให้ชาวบ้าน หรือว่าเกษตรกรนะครับ ได้ใช้นะครับ ใน การบริหารจัดการน้ำนะครับในการทำการเกษตรนะครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ แล้วเรามาทำน้ำผึ้งโซดามะนาวนะครับ น้ำผึ้งโซดามะนาวนะครับเป็น คล้ายๆว่าเป็นสมุนไพรก็ว่าได้นะครับเป็น วัตถุดิบนะครับก็ หาได้ตาม นะครับตามทั่วไปนะครับมีมะนาวนะครับ หลักๆนะครับก็จะมีมะนาวนะครับ มีมะนาวมีน้ำผึ้งมีโซดา มีน้ำแข็งนะครับ ผมใส่หญ้าหวานไปหน่อยหนึ่งนะครับให้ความหวานมัน ความหวานของหญ้าหวานไปหน่อยหนึ่ง ปริมาณน้ำผมไม่ได้ กะว่ากี่ ml นะครับ ก็ กะเอา หญ้าหวานก็ถือว่าเป็นสมุนไพรนะครับที่ให้ความหวานนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า มันอาจจะไม่หวานเหมือนน้ำตาลนะครับแต่ก็ มันก็เพิ่มรสชาติ ให้มันรู้สึกหวานขึ้นมานะครับโดยคนที่ ไม่กินหวานนะครับหรือว่า ลดน้ำตาลนะครับน้ำตาลทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะให้ความหวาน โดยธรรมชาตินะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งไปนะครับน้ำผึ้ง เราก็ใส่น้ำผึ้งไปตาม ความต้องการของเรานะครับ จากนั้นก็ใส่มะนาว ลงไปนะครับ มะนาวนี่ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่า จะเอาเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมะนาวดูก็ประมาณสัก2 ลูกนะครับ มะนาวก็ประมาณสัก2 ลูกครับเติมเข้าไป อาจจะมีเนื้อหน่อยนึงนะครับ ถ้าเรา ทำกินเองใช้มือบีบก็ได้ครับแต่ว่าถ้า ทำให้คนอื่นกินนะครับก็อาจจะใช้ไอตัว บีบมะนาวหน่อยหนึ่งนะครับไอตัวที่บีบมะนาว ก็ ของผมนะครับก็จะใส่ น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง มันเป็นผงตาล โตนดนะครับ ซึ่งเขาเอา ตาลโตนด ไปเคี่ยวนะครับแล้วก็ไปทำ เป็นผงนะครับ อาจจะให้ความหวาน จะไม่ได้ใช้น้ำตาลโดยตรงนะครับ เพิ่มความหวานหน่อยหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า หญ้าหวานที่ใส่เข้าไปนะครับมันก็ ให้ความหวานได้ระดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือนะครับใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง สีมันจะออกเข้มหน่อยหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นสีของ น้ำตาล ตาลโตนดนะครับ เป็นน้ำตาลธรรมชาติจาก ลูกตาลนะครับ ที่เขาน้ำมันมาเคี่ยวนะครับ ปกติมันก็จะเป็นก้อนแต่นี้เขาทำเป็นผงนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ใส่ โซดาเพิ่มความซ่าให้มัน ใส่พอประมาณนะครับ ของผมจะไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะความเข้มข้นของมันนะครับ ที่เราทำมันอาจจะ จางไปนะครับ แต่เพิ่มความซ่าของมันให้ ผมก็จะเพิ่มสีสัน ให้มันหน่อยหนึ่งนะครับ โดยใช้สีของ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ เข้าไป มันจะเป็นสีของ ผลสุกของมันนะครับ ผลสุกของ มะม่วงหาวมะนาวโห จะใส่น้ำโซดาหน่อยหนึ่ง จริงมันใช้น้ำ ธรรมดาก็ได้ครับ บีให้มันแตก จะออกสีแดงนะ ว่างๆใครก็ สามารถทำได้นะครับ ว่างๆก็ วันหยุดพักผ่อน สามารถทำกินได้นะครับ ผมจะเพิ่มกลิ่นของมันหน่อยหนึ่งนะครับ โดยใช้ ใบสะระแหน่นะครับเข้าไป จะลองไว้ตรงก้นมัน นะครับ ผมจะทำให้มันกลิ่นมันออกแล้วนะครับสะระแหน่มันต้อง จริงๆมันต้องมีอะไรบดนะครับ แต่เราไม่มีอะไรบดเราก็ต้องใช้ ช้อนนะครับ ขยี้มันหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้กลิ่นมันออก มันจะมีออกกลิ่น เขาเรียกว่ากลิ่นมิ้นท์นะครับ จากนั้นเติมน้ำแข็งลงไปครับ ใส่น้ำแข็งไป เป็นน้ำแข็ง อาจจะให้เป็นน้ำแข็งบดนะครับ แข็งบดหน่อยหนึ่ง เป็นก้อนเล็กๆนะครับ อันนี้ซื้อน้ำแข็งมาทุบเองนะครับ มันก็จะ ก้อนใหญ่หน่อยหนึ่ง สามารถทำกินได้ที่บ้านนะครับ ว่างๆเราก็ทำกิน เพราะว่ามันใช้ วัสดุไม่กี่อย่างนะครับ ถ้ามีน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ รินทิ้งไปเลยนะครับ น้ำที่อยู่ข้างล่าง นะครับ จากนั้นก็เติม ที่เราชงไว้นะครับ เราจะไม่เติมหมดนะครับ เดี๋ยวไม่น้อยนึงนะครับ จากนั้นเราก็เติมสีมันไปนะครับ ให้มันสวยงาม ผมก็จะตกแต่ง หน้ามันหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันดูไฮโซขึ้นหน่อยหนึ่ง นี่หน้าตา ประดับด้วยแซแนหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่หลอดให้มันหน่อยหนึ่งนะครับ หลอดก็เป็นหลอดกระดาษนะครับ หลอดนะครับ มันก็จะมีตามร้าน ทั่วไปนะครับที่เป็นร้าน ซุปเปอร์สโตร์ทั่วไปนะครับ เราอาจจะเพิ่มฐานรองให้มันดูดีขึ้นหน่อยนะครับ เพิ่ม ให้มันดูดีหน่อยนะครับ จะประดับด้วย มะม่วงหาวมะนาวโห นะครับ หน้าตามันก็ จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับน้ำผึ้งโซดามะนาวนะครับ โดยใช้สีของ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ เป็นสีธรรมชาตินะครับ จะออกแดงนะครับ ประโยชน์ของ มะนาวนะครับก็มีวิตามินซีสูงนะครับและก็ช่วย ในเรื่องของดีท็อกของเสียนะครับแล้วก็ วิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับ ให้กับร่างกายนะครับช่วยให้เรา ไม่เป็นหวัดนะครับ ได้ง่ายนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับอาจจะทำให้เรา โดนฝนโดนอะไรเป็นหวัดนะครับนอกจาก วิตามิน ซีที่ขายทั่วไปแล้วนะครับมะนาวนะครับน้ำมะนาวก็มีวิตามินซี สูงด้วยเช่นกันนะครับถ้าน้ำมะนาวนะครับบวกกับน้ำผึ้งนะครับมันก็จะช่วยในอาการลด เจ็บคอนะครับ ลดอาการอักเสบในลำคอนะครับและฆ่าเชื้อในลำคอนะครับ ส่วนโซดากับมะนาวเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของ ลดความอึดอัดในช่องท้องนะครับ ทำให้ท้องเราสบายขึ้นนะครับ ถ้าจะกินนะครับถ้าจะทำกินทำรับประทานก็จะเป็นช่วง หลังอาหารนะครับ หลังอาหารที่เรา กินอาหารไปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ค่อย ทำกินนะครับ ก็เนื่องจากว่า อาจจะมี โซดานะครับมีความเปรี้ยวของมะนาวอยู่นะครับอาจจะทำให้ไปกัด กระเพาะ ได้นะครับ ส่วนมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ไอ้ผลของมันนะครับก็จะช่วยในการในเรื่องของบำรุงเลือดนะครับ บำรุงเลือด ลดความเสี่ยงใน โรคหัวใจนะครับช่วยรักษาโรคเบาหวานนะครับ รักษา โรคโลหิตจางนะครับต้าน อนุมูลอิสระนะครับชะลอวัยนะครับแล้วก็ลดอาการ เลือดออกตามไรฟันนะครับแล้วก็บรรเทาอาการไอนะครับ นี่คือประโยชน์ของ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องป่าเขาเล่าเรื่องนะครับเป็นช่อง เพิ่งสร้างนะครับ ประมาณสัก จริงๆจังๆก็ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะมี นี่แหละก็ไปชมธรรมชาตินะครับแล้วก็มี ถ่ายนก นะครับถ่ายนก ชื่นชมธรรมชาตินะครับแล้วก็ ในเรื่องของสมุนไพรนะครับ หรือว่าน้ำ ม็อกเทลต่างๆนะครับที่ดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องป่าเขาเล่าเรื่องด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเรื่องที่มาแชร์กันนะครับนอกจากการทำน้ำ สมุนไพรนะครับ ประสบการณ์ที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับผม ไม่ได้ใช้ตัว ไอเตาแก๊สปิกนิกตัวนี้นะครับเป็นใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับผมใช้ไอตัวเนี้ย ซื้อมาในแอปเหมือนกันนะครับ ถามว่ามันใช้ดีไหมนะครับมันก็ใช้ดีนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า อย่าง สถานที่ที่เราไปส่วนมากนะครับก็จะมีลมพัดนะครับ เวลาเราติดแก๊สนะครับลมก็จะพัดนะครับทำให้ มันไม่ร้อนง่ายหรือว่ามันดับไปเลยนะครับ แก๊สก็จะใส่ตรงนี้นะครับ แก๊สก็จะใส่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ข้อดีของมันนะครับก็พกพาได้ง่ายนะครับไปไหนก็พกพาได้ง่ายเก็บได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับก็คืออย่างว่าแหละครับมันก็จะมีลมพัดเข้ามานะครับเวลาเราติดแก๊สนะครับก็จะลมพัดเข้ามา ทำให้มันดับบางทีมันก็ดับนะครับบางทีก็ ต้องเปิดไฟแรงๆนะครับสู้มันนะครับสู้กับลมนะครับ ผมก็เลยไปเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวนี้นะครับ อีกตัวนี้ ครับ ราคาก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ผมเห็นว่าตัวนี้ใช้ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันที่มีที่บังลมนะครับ เมื่อกี้ก็ติดไปแล้วนะครับในขณะที่มันมีลมมานะครับ มันก็จะมีบังลมให้เรานะครับมันก็จะดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ดีขึ้นหน่อยหนึ่งมันจะดีขึ้นเยอะเลยแหละครับอันนี้มันสามารถกางได้ครับบานได้ครับ หุบได้ครับ หุบเข้ามานะครับ แล้วก็มีสาย ต่อยาวๆให้เรานะครับ ต่อเข้าอย่างนี้นะครับ ต่อเข้าอย่างนี้ ข้อดีที่สายมันออกมาต่อยาวๆอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่มีเราก็จะไม่มีกังวลนะครับในเรื่องของการระเบิดนะครับ เนื่องจากว่าความร้อนมันมาไม่ถึงนะครับมันมาไม่ถึงไอ้ แก๊สกระป๋องของเรานะครับมันทำให้ โอกาสที่จะระเบิดน้อยนะครับหรือว่าไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเรามาต่อมาจากสายโดยตรงนะครับ อันนี้ก็ เราสามารถติด กดติดนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่สะดวกนะครับ ที่สะดวก นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อยังไงดีนะครับตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อนะครับก็ มาถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะครับก็ แนะนำให้ซื้อแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ บรรยากาศ ข้างๆนะครับรอบๆนะครับว่า มันจะ สวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของ เขื่อนทับเสลานะครับ บริเวณ รอบๆนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับมาหาปลานะครับ ชาวบ้านคนในพื้นที่นะครับหาปลา นะครับ ใครว่างๆก็ สามารถมา เที่ยวชมนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องป่าเขาเล่าเรื่องนะครับ หลักๆนะครับก็จะเป็น ถ่ายนกถ่ายธรรมชาตินะครับ สัตว์ป่านะครับ ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ